สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยป .1 วันนี้มาพบกับครูขวัญนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับมาตราตัวสะกดแม่กอกากันค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้จักคำว่ามาตราตัวสะกดหรือเปล่าเอ่ย มาตราตัวสะกดก็คือพยัญชนะหรือกลุ่มพยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดของคำค่ะ ซึ่งมาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีด้วยกันทั้งหมด 9 มาตรา และใน 9 มาตรานี้มีเพียงแค่ 1 มาตราเท่านั้นค่ะ ที่ไม่มีตัวสะกด นั่นคือมาตราที่เราจะเรียนในวันนี้ มาตราแม่กอกา คำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด ประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระ บางคำอาจจะมีวรรณยุกต์ หรือบางคำอาจจะไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำในมาตราแม่กอกา ที่ผสมด้วยสระเสียงยาวกันนะคะ ไปดูกันเลย
คำที่ผสมด้วยสระอา เช่น ตา ยา ผ้า ตาและยา มีพยัญชนะต้นผสมกับสระ ส่วนคำว่าผ้า มีพยัญชนะต้นผสมกับสระและมีวรรณยุกต์ด้วยค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอี ดี หวี ดีมีพยัญชนะต้นแค่หนึ่งตัว สังเกตไหมคะว่าแตกต่างจากคำว่าหวีที่มีพยัญชนะต้น2ตัว คำว่าหวีมีพยัญชนะต้น2ตัวคือหอหีบและวอแหวน เรียกคำลักษณะนี้ว่าเป็นคำหอนำค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอือเช่น มือ มือถือ สังเกตไหมคะ มือออกเสียงหนึ่งครั้ง เรียกว่าคำหนึ่งพยางค์ส่วนมือถือออกเสียงสองครั้ง คือคำสองพยางค์ค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอู เช่น หู อยู่ คำว่าอยู่มีพยัญชนะต้นสองตัวเช่นกัน แต่เรียกคำลักษณะนี้ว่าออ่างนำยอยักษ์ค่ะ คำที่ผสมด้วยสระเอ เปล เกเร คำว่าเปลคือคำควบกล้ำ ส่วนคำว่าเกเรเป็นคำสองพยางค์ค่ะ คำที่ผสมด้วยสระแอ เช่น แพ แม่ คำที่ผสมด้วยสระโอ เช่น โบ โมโห คำที่ผสมด้วยสระอ เช่น คอ พ่อ คำที่ผสมด้วยสระเออ เช่น เจอ เผลอ คำว่าเผลอก็มีพยัญชนะต้นสองตัว เรียกคำแบบนี้ว่าเป็นคำควบกล้ำนะคะ คำที่ผสมด้วยสระเอีย เช่น เปีย เตี้ย คำที่ผสมด้วยสระเอือ เช่น เสือ เสื่อ เสื้อ เห็นไหมคะ คำว่าเสือคำเดียวแค่เปลี่ยนวรรณยุกต์ใส่ไม้เอกไม้โท คำทั้งสามคำนี้ก็กลายเป็นคำที่มีความหมายแตกต่างกันแล้วค่ะ สระเสียงยาวเสียงสุดท้ายนั่นคือสระอัว เช่นคำว่า วัว กลัว
เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ทั้งเขียนทั้งอ่านคำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา ที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนี่เยี่ยมมากๆเลย ต่อไปเรามาฝึกอ่านฝึกเขียนคำแม่กอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นกันบ้างค่ะ ไปกันเลย
ตัวอย่างคำในมาตราแม่กอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น สระแรก สระอะ เช่นคำว่า จะ กระทะ คำที่ผสมด้วยสระอิ มะลิ กะปิ คำที่ผสมด้วยสระอึ เช่น หึหึ อึ คำที่ผสมด้วยสระอุ เช่น ดุ ทุระ คำที่ผสมด้วยสระเอะ เช่น เตะ เอะอะ คำที่ผสมด้วยสระแอะ เช่น แกะ แพะ คำที่ประสมด้วยสระโอ เช่น โต๊ะ โป๊ะ คำที่ประสมด้วยสระเอาะ เช่น เกาะ เงาะ คำที่ประสมด้วยสระเอะ เช่น เยอะ เลอะเทอะ คำที่ประสมด้วยสระอำ รำ ระบำ คำที่ประสมด้วยสระเอา เต่า เป่า คำที่ประสมด้วยสระไอ ถ้าเป็นคำที่ประสมด้วยสระไอไม้ม้วน ให้ท่องจากบท 20 ม้วนจำจงดี ทบทวนไปพร้อมๆกับครูขวัญนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี ส่วนคำอื่นๆ นอกเหนือจาก 20 คำนี้ ก็จะเป็นคำที่สะกดด้วยสระไอไม้มลายค่ะ ยกตัวอย่างคำเช่น กำไล ลำไย ใบไม้ และสระเสียงสั้น 3 ตัวสุดท้าย สระเอีย เอื้อ อัว ส่วนใหญ่เป็นคำที่ไม่มีความหมาย แต่เป็นคำที่แสดงถึงเสียงที่เกิดขึ้น เช่น เสียงตีดังเปี้ยะ เจ็บมากเลย ร้องเอือ หรือเสียงตีดัง พวก เป็นต้นค่ะ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆคิดคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกา ที่ผสมด้วยสระเสียงยาว 5 คำ สระเสียงสั้น 5 คำ ลงในสมุดแล้วถ่ายภาพมาส่งนะคะ และอัดคลิปอ่านมาส่งด้วยนะ
วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เราได้ทบทวนคำในมาตราตัวสะกดแม่กอกา ทั้งที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น สระเสียงยาว ทั้งที่มีวรรณยุกต์และไม่มีวรรณยุกต์ เด็กๆอย่าลืมใช้เวลาในการทบทวนฝึกเขียนฝึกอ่านเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราเจอกันวันเปิดเรียนค่ะ วันนี้เดี๋ยวขวัญลาไปก่อน อุ๊ย เกือบลืม การจะออกไปนอกบ้านอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งนะคะ และครูขวัญก็จะไม่ลืมพกเจลแอลกอฮอล์เพื่อล้างมือบ่อยๆตลอดเวลาด้วยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ครูขวัญลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย